สวัสดีครับ อยู่กับผมวิทยุทธพิมพิลาหรือช่างขวัญ วันนี้เราอยู่ในหัวข้อสัญญาณเตือนผ้าเบรกใกล้จะหมด มีวิธีดูอย่างไร ไปดูกันเลยครับ ครับอย่างที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนั้น วิธีการตรวจเช็คผ้าเบรกดูอย่างไร เตือนตอนไหน และอันตรายมากน้อยแค่ไหนครับ จริงๆผมต้องพูดก่อนว่าการเตือนสัญญาณเตือนของผ้าเบรกใกล้จะหมดเนี่ยมันมีได้หลายอาการมีได้หลายอย่างมาก แต่วันนี้ผมจะรวมเป็นสามหัวข้อหลักๆ ก็คือครับอาการที่หนึ่งครับจะสังเกตได้จากแป้นเบรกที่เหยียบลึกขึ้น จากเดิมอาจจะเคยเหยียบอยู่ที่หนึ่งส่วนสามของของเท้านะครับ อาอาจจะเพิ่มเป็นสองในสามหรือว่าผ้าเบรกอาจจะต้องแบบกดให้มันลึกขึ้นกว่าเดิมถึงถึงจะสามารถหยุดรถได้ ถ้าเป็นอาการอย่างนี้ให้ให้สันนิษฐานได้เลยว่า ผ้าเบรกใกล้จะหมดแล้วให้นำรถเข้าตรวจเช็คโดยด่วนครับครับอาการที่สองนะครับเป็นอาการเสียงดังจี๊ดจี๊ดหรืออีดอันนี้ท่านผู้ขับขี่จะสามารถสังเกตได้จากการฟังเสียงครับเสียงจะเป็นเสียงโทนแหลมนะครับเสียงนี้จะเกิดขึ้นเพราะว่าจะมีเหล็กเตือนผ้าเบรกนะครับที่ตัวผ้าเบรกถ้าหากผ้าเบรกลดน้อยลงนะครับตัวเหล็กเตือนจะเข้าไปสีกับหน้าจานและทำให้เกิดเสียงจี๊ดจี๊ดอีดขึ้นได้ครับถ้าเกิดอาการนี้ให้นำรถเข้าตรวจเช็คที่ศูนย์บริการโดยด่วนครับครับอาการที่สามนะครับอาจจะเกิดขึ้นกับรถบางคันหรือบางคันก็อาจจะไม่เกิดก็ได้ครับ ผมยกตัวอย่างนะครับในกรณีที่เราขับรถไปแล้วมีการเหยียบเบรกแล้วไฟตัวเบรกมือครับเป็นเครื่องหมายตกใจสีแดงๆแสดงขึ้นบางครั้งนะครับอันนี้ให้สันนิษฐานได้เลยว่าผ้าเบรกใกล้จะหมดหรือระดับน้ำมันเบรกที่มันลดหายไปทดแทนผ้าเบรกที่มันยุบไปครับอันนี้อาจจะต้องนำรถเข้าตรวจสอบที่ศูนย์บริการโดยด่วนครับ ครับและทั้งหมดนี้เป็นสัญญาณเตือนผ้าเบรกใกล้จะหมดสำหรับลูกค้าคนใดที่สนใจติดต่อนำรถเข้าเช็คที่ศูนย์บริการสามารถโทรได้ทางเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ